พ่อนี่ไม่ใช่ธรรมชาติแล้วนี่คือกะโหลกมนุษย์ต่างดาว
ไอ้ ทำไม มั่วไม่รู้จักมะพร้าวเหรอ
เฮ้ยนี่คือมะพร้าวเหรอทำไมมะพร้าวหน้าตาเป็นอย่างนี้
ไม่รู้จักมะพร้าวจริงเหรอ
มะพร้าวบ้านใครเป็นอย่างนี้
ก็มะพร้าวทุกบ้านแหละ
มันควรเป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอ
เอ้า ไม่รู้จักมะพร้าวแห้ง
อ๋อมะพร้าวแห้ง
ยังหมายใจร้าย
ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ทำไมไม่กดติดตามอย่างนี้ทำไมไม่กดติดตามกดติดตามอย่างนี้เลยนะ
ไอ้น้องยังมันใส่ ใช่ วันนี้เราจะมีของเล่นใหม่ๆจะมาเล่นกัน
โช
มันคือปากกาอะคริลิกเขียนได้ทุกสิ่ง
แม้กระทั่งแก้วน้ำใบไม้ก้อนหินกระดาษที่มันเป็นพลาสติกอะค่ะ
เนี่ยแม่แหม่มได้สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ต
แล้วพอเราไปดูอะเอ้ยมันจึ้งมาก
มันน่าสนใจสุดแม่แหม่มก็เลยสั่งมาให้พวกเราได้ลองทำการประดิษฐ์
ไว้ นะ
และพอไม่ได้ไปหาวัสดุจากตามธรรมชาติพอไม่ได้ออกไปตามหาในที่ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นก้อนหินท่อนไม้เปลือกหอยพ่อเบ็ดก็ไปเอามา สินค้ามีทั้งหมด 24 สี เซตนี้ราคากล่องละ 159 บาท
เฮ้ยถูกอยู่นะอาจจะ
ถูกไม่ถูกมันอยู่ที่คุณภาพเอาไปต่อยอดทำอะไรได้เรามาลองดูดีกว่าว่าสิ่งที่พ่อแบทเตรียมมานั้นมันจะจึ๋งไหม
มาที่ไหน มันจะจึ้ง
นี่
พ่อเอาอะไรมา
ของตามธรรมชาติไงเราจะลองของดูว่าไอ้
พ่อนี่ไม่ใช่ธรรมชาติแล้วนี่คือกะโหลกมนุษย์ต่างดาว
ทำไม มั่วไม่รู้จักมะพร้าวเหรอ
เฮ้ยนี่คือมะพร้าวเหรอทำไมมะพร้าวหน้าตาเป็นอย่างนี้
ไม่รู้จักมะพร้าวจริงเหรอ
มะพร้าวบ้านใครเป็นอย่างนี้
ก็มะพร้าวทุกบ้านแหละ
มันควรเป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอ
เอ้า ไม่รู้จักมะพร้าวแห้ง
อ๋อมะพร้าวแห้ง
นี่รู้จักไหม
คืออะไรอ่ะ เกิดมาไม่เคยเห็นเลย
พ่อเบสก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะมันเป็นไม่รู้เหมือนกันมันเห็นรูปมันแปลกๆดีตกมาข้างๆก็เลยหยิบมาอันนี้ต้องรู้จักแล้วแหละก้อนหิน24 สี ถือว่าเยอะมากดูนะทุกคน ว้าว
นี่มัน Amazing ไทยเลยเป็นสิทธิ์เลย
ส่วนใหญ่จะเป็นสีพาสเทลสวยงามมากอันแรกเราจะทดสอบด้วยกระดาษก่อน
แบบ basic
basic เลยลองดู
โลกก็จะวาดอะไรก็ไม่รู้
โอ้ชัดชัดมาก
ชัดมากชัดจริง
ชัดจริงๆชัดจริงๆ
ลองสีอื่นบ้างสีแดงไหมสีแดงบลูเบอร์รี่สีแดงแล้วมันวาดทับได้ด้วยนะเห็นเขาบอก
ได้ เฮ้ยนี่กระดาษคือชัดมากเลยอ่ะ
แสดงว่าเราก็จะสามารถวาดเหมือนแวนโกะได้
โอ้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 ลูกก็ไม่ลูกอย่ากดอย่าใช้น้ำหนักกดขนาดนั้นเห็นไหมเมื่อกี้ลูกกดอะปลายปากกามันจะเอียงเลยอะอันนี้นะครับคือพ่อแบทกับแม่แม่มาซื้อมาครั้งแรกเลยไม่ได้แกะไม่ได้ทดสอบอะไรเลยมาถึงเราวาดเลยลองดูนะครับว่าน้องเยมอนเด็ก4 ขวบจะวาดได้ไหม
เหมือนเอาสีอะไร
เขียวเนาะ
สีชมพู
ชมพู
เก่งมากโอเคแล้วก็ทำอย่างนี้ชึบ
ลองลบดูไหม อ๋อมันไม่แห้งไงก็ยังลบไม่ออกดูเชอรี่เมื่อกี้เชอรี่ เฮ้ยแห้งคือแห้งติดกับเนื้อวัสดุไปเลยนะ
ก็คือเราต้องรอให้มันแห้งก็แล้วแต่ว่ามันแห้งติดกับวัสดุไปเลยเนี่ยดู
เอาล่ะคราวนี้เรามาลองของที่เราหามาจากธรรมชาติกันนะ
Okay.
เอาล่ะเราจะทำการเลือกแล้ว
หนูจะเลือกหอย
สิ่งที่พ่อเอามาเอาลูกเลือกหอยเอาหยิบไป ของพ่อ หัวเอเลี่ยน <laughs> มะพร้าว
หัวกะโหลกเอเลี่ยนนะคะ
เอาของมอนนี่ก้อนหิน
อย่างแรกนะตัวเล็ก
เอาล่ะเดี๋ยวจะลองวาดดู เอามาเริ่มกันเลยนะเราจะจับเวลาด้วย3 นาที สิ่งนี้ ตามจินตนาการของพ่อแล้ว
มันคือกะโหลกเอเลี่ยน
พ่อจะทำให้มันเป็น รู้แล้ว
อุ้ยแต่ดูไปดูมามันก็สวยเหมือนกันนะ จิ้ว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  ดูไปดูมาของพ่อเหมือนกับกระต่ายอ่ะ
ฮะ
ดู
รู้ได้ไง
เอาพ่อวาดกระต่ายเหรอ
เพราะว่าพ่อคิดว่ามันหน้าเหมือนกระต่ายไงก็เลยกำลังจะวาดกระต่ายอยู่
ไอ้พวกตาน่ารักมากเลยอ่ะ
เอเลี่ยนตุ๊กตา
ตุ๊กตาเอเลี่ยนไม่ใช่เอเลี่ยนตุ๊กตา สีเหลือง ตัวจมูกสีแดงไม่น่าจะเป็นกระต่ายแล้วน่าจะเป็นเอเลี่ยนมากกว่า พ่อพีท พ่อเลี้ยงสีมันดีๆหน่อยอ่ะ พ่อเลี้ยงสีมันดีๆหน่อย ต้องเสียเวลามาเก็บกวาดของพ่ออีก
ไม่ใช่จะบ่นเลย จะหมดเวลาแล้ว
ยัง
มอนทำอะไรคะ
พ่อ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนของหม่อนคือหน้าตาแบบไหนสรุป
ของพ่อเสร็จแล้ว
Okay.
ของมันเป็นเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเสร็จแล้วเหรอ
ของหนูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เรนโบว์
นี่นะครับนี่เป็นกระต่ายของพ่อแบทเองนี่เป็นหัว
อันนี้
ปุ๊บ เป็นหูกระต่ายของพี่ใหม่เป็น
หัวใจ rainbow
หัวใจ rainbow friend
ข้างหลังก็จะประดับด้วยสีม่วง ข้างหน้าก็จะเป็นสี rainbow แล้วก็มีหัวใจสีดำอยู่ตรงกลางว้าว พอมันก็เป็นเอเลี่ยนที่กำลังหันหน้าอยู่ค่ะ คือ
เอเลี่ยนหันหน้าอยู่
คือเหมือนของพ่อเลย เนี่ยเหมือนกันไหมเหมือนกันเป๊ะ เนี่ยเป๊ะดู
มาจากที่เดียวกัน
อันนี้ใบไม้
ใบไม้ก็ได้
ก็เป็นหอยเป็นรูป
หอย
star
ได้
อันนี้ก็อันเดิม ส่วนอันนี้ก็เป็นอันเดิมแต่ว่าอันเล็กกว่า
เอาล่ะเราจะไปหาของจากภายในบ้านลองมาทำดูนะ
เดี๋ยวไปกันเลย
นี่ ของที่เราได้มานะครับจากการที่หาของภายในบ้านที่ไม่ค่อยได้ใช้นี่ก็เป็นรองเท้าบูทของยายมอนและก็นี่เป็นกระปุกดินสอของพี่ใยไหม
เก่ามาก
เราจะให้พี่ใยไหมประดิษฐ์ให้กล่องดินสออันเก่ากลายเป็นแบบลายน่ารักน่ารักเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ นี่ของยายมอน
Okay.
แล้วนี่ก็เป็นแว่นตาของพ่อแบทนะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เอาพ่อแบทต้องการที่ว่าเป็นแก้วเพราะว่าจะดูว่าแก้วอ่ะ มันสามารถเขียนติดไหมในแก้วน้ำนี้เราจะทำเป็นรูปลายคลื่น
วาดแว่นตาสุดเท่
นี่ของพ่อแบทนะครับเป็นรูปชายหาดด้านนี้เป็นเกาะนะครับแล้วก็พลิกลงมาเป็นทะเลแล้วเป็นคลื่นที่กำลังจะซัดมาสู่ทะเลและก็มีปลาฉลามอยู่ด้านหลังเป็นเรื่องราว
เว้ยของพ่อสวยมากเลยอะ
story ต่อเนื่องกันนะครับสี่ด้าน
แว่นเด็กขี้โม้
ใช่เป็นเด็กขี้โม
ดูหน้าตาแว่นดิโอ้ย
มันมีไฟ เสร็จแล้วแว่นพ่อแว่นคนขี้โมโหมีไฟ ดู
Hey you.
นี่ ดูนะดีนะครับ เดี๋ยวพ่อแว่นลองใส่ดู โกรธนะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โกรธ
ตกใจหมด
ตาแว่นตาคนใจร้าย นี่ครับเขาเป็นของยายหมอนนะครับหัดวาดเองสร้างสรรค์นะฮะนี่นะครับมีเป็นน้องกระต่ายไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนี่ต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มีอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ยนี่คืออะไร
อ๋อฟ้าฝน
ฝนเนาะ นี่แล้วก็มีอะไรเยอะแยะดอกไม้พระอาทิตย์โอ้เป็นแบบจินตนาการเก่งมาก
แล้วก็ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ของพี่ใหม่ก็คือสุดยอดกว่าของอื่นนี่เรื่องราวของพี่นะคะก็คือมี iPhone Apple หัวใจกล้วยน้ำทะเลที่เหมือนกับของพ่อนิดนึงน้ำปลาแว่นดาวคนคุยกันแล้วก็คุกกี้เชอรี่ N N S อะไรสักอย่างแหละสกิโตองุ่นใบไม้แล้วก็ น้ำค่ะ
โอ้โห ยังหมายใจร้าย
ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ทำไมไม่กดติดตามอย่างนี้ทำไมไม่กดติดตามกดติดตามอย่างนี้เลยนะ
ไอ้น้องยังหวั่นใจ ใช่ ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับมีอุปกรณ์ง่ายๆเป็นสีอะคริลิกและเด็กๆก็ได้ฝึกทักษะงานศิลปะของตัวเอง
แล้วก็ฝึกทักษะความคิด
อย่าลืมนะครับน้องยายหม่อนก็มีช่องของน้องยายหม่อนเหมือนกันชื่อยายหม่อนชวนเที่ยวนะครับและก็ฝากติดตามคลิปของช่องใยไหมชวนเล่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบายค่ะ
บายบายจ้ะ I love you
I love you I love you I love you แล้วพ่อล่ะ
แล้วว่าแบบจะ
I love you.
โอ้โอ้อา